ลงหากงามงอนโหมาก่อนว่าเจ้ามีผัว ปากจิตปากใจหักจนเมามัวคิดอยากหอมตัวคือที่ขอทาง ผู้สาวมีผัวและเบิ่งมุมใด ก็สวยลาวันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเหมือนแจ่มจันทร์ส่งสายตา อยากเข้าไปหายานคนเขาด่าว่าเฮามันสัวยานถือลูกปืนของผู้มีผัวบอกกล้าคือสัวคือคิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บหางเอาไว้ภายในจดหมายทางออกบ่มีข้อใดเป็นสู้ทางใจขอเพียงดอกน้ำมา หลงหักเมียเขา คันเมากะยานคนได้ยิน จำต้องกืนกินกอดความเหงาบัดยามคืนพอ ขึ้นไปในใจยามผิดกับผัวอย่าเข้าไปก่อนได้แต่คืนซื่อๆนั้นก่อนบอกกล้าเสียงยานปีนต้นเงี้ยวมา ถ้าหากวันใด หัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตากันสีอาสา เบิ่งแง ลูกเต้า สวยเจ้าเฮสะอาดน้องเป็นแม่ห่างอายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบอกเคยเล่าคิดเองเอาเอาแม่นเจ้าเคยมีผัว ขอบคุณเด้อขอบคุณทีมงานน้องเต้าหยองครับขอบใจหลายขอบคุณอีเมลสุขุทุกคน โอ้โหทีมงาน ที บี บี ขอบพระคุณมากครับ รักเหมือนเดิมรักเหมือนเดิม รักที่สุด มา หลงหักเมียเขา ทั้งเขาก็ยานคนได้ยิน จำต้องคืนกินกอดความเหงาบัดยามคือทอ คือไปในใจยามผิดกับผัวอยากเข้าไปก่อนได้แต่คืนซื่อๆนั้นก่อน บอกกล้าเสียงยานปีนต้นเงี้ยว ถ้าหากวันใด หัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตากันสีอาสา แงลูกเต้า ช่วยเจ้าเห็นส น้องเป็นแม่ห่างอายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบ่เคยเว้ายินดีห้ามเขาแม่นเจ้าเคยมีผู้ มา โอ้ยมาเฮียแตกเฮียแตกเถอะ
ว่าเป็นเนื้อ
เป็นยังไง
ยางตาย
อยากตาย ขอบคุณความรักความเมตตาพี่น้องแฟนเพลงทุกผู้ทุกคนเด้อ
ทางนี้รับแลกเงินเด้อ ครับ ครับผม ครับผม
โอ
เอาเศร้าเสียงมันจะหน่อยขออนุญาต
้ เศร้าเสียงเศร้าเสียง
อ่ะขอเสียงเอฟ ซี ระเบียบไปแล้ว เอฟซี
สุดยอด
แม่นจักรพันธ์อยู่ใสเนาะ
เอฟซี
อ่า
หมอพามมาบอ
หลาย ครับวันนี้ขอบคุณหลายๆครับที่พี่น้องมาให้กำลังแรงใจกับวงใหญ่นะครับถือว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ของแม่นจักรพันธ์นะครับแม่นได้เกิดแก่ยุนีนะครับอยู่กับพ่อเอพ่อเปียนะครับและก็มีพี่มีน้องนี่ล่ะคอยซอยเชียร์ซอยสนับสนุนให้เป็นวงหมอลำขึ้นมานะครับลูกไส้พ่อเอพ่อเปีย
แมนครับผม
วงขวัญใจแฟนนะครับฝากในเด้อพี่น้องเด้อ
ครับลูกหลานทีมงานมือนี้มาแนะนำแบบเป็นตัวแทนของทีมงานหมอลำขวัญใจแฟนครับมือนี้ขอขอบพระคุณพี่น้องแฟนเพลงที่ยังหักยังคิดหอดคิดถึงไอแม่นและกับผมนุ่นชัยนันท์มือนี้ต้องขอบพระคุณครูบาอาจารย์เฮ้านั่นก็คือพ่ออีพ่อเปีย
แมนครับผม
รวมถึงบรมครูหลายๆคนครับที่เปิดโอกาสให้ผมสองคนได้ขึ้นมาเหยียบบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ถือว่าเป็นเวทีที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเฮ็ดให้มีแม่นจักรพันธ์เฮ็ดให้มีนนท์ชัยนันท์ครับได้ไปสร้างบ้านเมื่อนี้มากับอายสองคนดีใจหลายพี่น้อง
แมนครับ ละ ไอ้มาสมัครตัว
เอา มาสมัครจังไหนอีก
ไอ้สมัครมาสมัครเป็นพระเอก
มาสมัครเป็นพระเอก
แมนออกหกโมงก็เอาดอก
เว่าเรื่องพระเอกเมื่อนี้ข่อยก็มาถามพ่อเปียได้ไอ้
เออ มาจังไหน
พ่อครับให้ผมมารอบนี้ให้ผมเล่นตลกหรือว่าให้ผมเล่นเป็นหมอพราหมณ์ครับพ่อ
ว่าจังไหนล่ะ
เอาที่มึงจะเล่นเลย
เอาจังสี่ซะให้พ่อเอไปพุ่นไอ้สิอยู่นี่
เอาเอาจังสั้นตี
นะครับวันนี้ขอบคุณมาไล่สวยๆนะครับจากบ้านแม่แล้วก็ทีมแม่ฮักเด้อ
โอ้โอ้ ไอ้ฝากประชาสัมพันธ์ใจเพิ่นนะครับ
เนี่ย
ผู้ใดอยากแลกเงินนะครับตอนนี้แม่ติ๋มเพิ่นแลกเงินเป็นธนบัตรใหม่ล่าสุดนะครับผมจำนวนเงินประมาณเก็บสามล้านนะครับพี่น้องสามารถมาแลกได้เด้อ
นี่แม่เจ้ากับว่าเอาตำรวจยางน้ำหลังเจ้าได้เนาะห้าคนเจาะถุงเห็นจังไหน
แลกเงินได้นะครับแลกเงินจากคุณแม่ด้วยนะครับ
ครับเอาว่าหลายศิลปินเพื่อนหลายแห้งมือเลยครับจังไหนก็ฝากหมอลำคนใจแฟนไว้เป็นลูกเป็นหลานอีกจักคณะหนึ่งในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับ
เมนอายครับผม ขอบคุณทุกๆบ้านที่ฮักแม่นกับนนท์ชัยนันท์ครับขอบคุณครับ
คุณขอบคุณทีมแม่ฮักน้ำเด้อบ้านแมนนะครับรางวัลทุกบาทครับผม
แล้วพ่อแต่เปิดผ้ามานกัน ผ้ามานกัน หนุ่มหมอลำสีผ้ามวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชู